สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ 515 มาเบิ่งของแจกตรุษจีน วันตรุษจีน โอ้โห จั่งซี้ละแหม มันค่อยว่าแจก อันนี้ตั๋วอัญเชิญธรรมดานี่ 10 ใบ อันนี้ 2 แจกตั๋วอัพดาว 10 ใบ อันที่ 3 ตั๋วแดง 20 ใบ โอ้โห อันที่ 4 ตั๋วสะพาย 10 ใบ โอ้ แจกอันนี้ แจกตั๋วแดงไป 60 ใบ โอ้โห อันนี้ก็ โอ้ อันนี้ตั๋วอัญเชิญเทคนิค ไอ้พลังแฝงใหม่ 10 ใบ จั่งซี้นะแหม เอ้า อันนี้ก็มีอีกวะนี่ ไอ้หยังเนาะวะนี่เนาะ สุ่มอีกหนึ่งครั้ง อ๋อ มาแลกอันนี้ได้ แลกจักรพรรดิเด็ก โอ้โห อันนี้ นี่ ของดีเด้นี่ นี่ อย่าลืม อย่าลืม เฮ็ดนี่ นี่มาแลกอันนี้สองอัน เฮ็ดจั่งใดวะ มันค่อยสิได้วะ 10 อัน 500 หนึ่งอัน 100 อื้อหือ ดี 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 ดีย้อนหยังวะติ ดีย้อนอันนี้ <laughs> ใช่ละ ของรางวัล นี่ ดีย้อนมีการ์ดคืนค่านี่ สองอัน 100 อันอื่นก็ธรรมดาซุมื้อนะ แต่ข้อยมักอยู่เดียวนี่ล่ะ เอาไว้ถ่าไอ้คืนค่าอันนี้ แจ๋ว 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 เฮ็ดจั่งใดเนาะ มันค่อยสิได้เนาะ บัดนี้เนาะ ได้การ์ดมันมาจั่งซี้นะ อ่ะ เลเวล 73 เซิร์ฟ 515 มีหยังใหม่แหน่วะมื้อนี้ หมดแล้ว มีกิจกรรม เอ้า อันนี้ยังบ่ได้ครบตัวนี้ ข้อยเพิ่งสุ่มไป 18 อันหนึ่งตัวนี้ ไป โอ้ย <laughs> ตูมเข้าไป บ่คาดหวัง บ่ผิดหวัง โกลเด้นบอล โอ้โห อันนี้สองตัว มา เฮาสิมากระทืบ เซิร์ฟนี้พอได้มีตัว SSR บวกตัวนี้ เฮาเบิ่งอันดับพลังกันนะ โอ้โห 6 ล้าน <laughs> โอ้โห โอ้ บา ZX 4 ล้านแล้วนี่ 4 ล้าน 5 เฮา โอ้โห 700 พลัง 700 พลังอันดับที่ 723 มาเบิ่งของดอง ของดองเซิร์ฟเวอร์ เอ้า บ่ดองแล้ว ตึงเข้าไป โชว์ อุ้ย ดี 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 เอาไว้ให้คิงได้ ความเร็วเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ความเร็ว ของดอง ตัวดำ 129 ใบ ตัวเฉพาะ 14 ใบ เบิดละ <laughs> บ่มีหยัง ส่ำนี้ละของดอง มีหินบาคุซัน เซิร์ฟนี้มันบ่มีตัวบาคุซันร่าง SR ธรรมดาเว้ย บ่มี คันมีเนี่ยปลุกตื่นแล้ว คันมีนี่ คันมีข้อยปลุกตื่นแล้ว เพราะว่าข้อยยัดอันนี้ให้แล้ว บ่แม่นใช่ละ ข้อยยัดอันนี้ให้แล้ว ยัดไอ้อันนี้ให้บาคุซันละ ยัดการ์ดอันนี้ให้เบิดละ แต่ว่าบ่มีร่าง SR ธรรมดา โอเคครับ มื้อนี้เฮาก็มาแจ้งกิจกรรมแล้วก็รีวิวไอดีกับเซิร์ฟเวอร์ 515 ก็บ่มีตัวใดเปลี่ยนแปลง มีคิง มีคิง เอาตัวนี้ใส่ก็ได้นะ ตึงเข้าไป จัดไป แต่ว่าโซนิกมันต้องเป็นโจมตีความเร็วเด้ ค่อยสิดี ค่อยตีแฮงสินะ เอ้า ข้อยใส่ให้ผิดตัวบ่ โอ้ย ห่าเลย ใส่ให้ <laughs> โซนิกกะซั่น เฮ้ย เข้าไป อัพดาวนะ ตูมเข้าไป จัดเข้าไป นะ อัพให้ตัวนี้ ตูมเข้าไป เพิ่มมาอีก 66 แล้ว ความเร็วเสียงโซนิคอยอยู่ที่ความเร็ว 300 <laughs> โอ้ย กระจอกงอง่อยอีหลีว่ะ แต่ 300 นี่ก็พอแฮงแล้วนี่ 300 นี่ ลูกรักไอ้นี่ แมลงสาบลูกรัก แมลงสาบลูกรัก ผู้ใดบ่ปั้นข่อยปั้นเล่นไปข่อยแล้ว ข่อยมัก ตูมเข้าไป เหลืออีกสี่ใบ สิขึ้น 4 ดาวแล้ว กะเซิร์ฟนี่บ่ทันเว้ย ใจก็อยากได้แทงท็อปอยู่เด้ แทงท็อปมาสเตอร์ แทงท็อปมาสเตอร์ พอมาแทงทีนะ มันสะท้อนได้พร้อม ล้านสองละ กระบองเหล็ก กระบองเหล็กก็ 3 ดาว ทะลวงไป ตูมเข้าไป โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ กับรีวิวไอดี แล้วก็แจ้งกิจกรรม ไปแล้วครับ